ครับพี่น้องหาของเปรี้ยวไปกินก่อนพี่น้อง บักข้อครับบักข้อ โอ้ยดกอยู่ตัวนั้นพี่น้อง ข้อครับ ดกอยู่ครับแต่ว่าอยู่สูง ยังได้เสียวได้แล้วพี่น้อง โอ้ ยังจะขึ้นได้เนาะคือสูงแต่ต้นมันอยู่ สูงคักสูงแน่สูงสูง ขึ้นยังได้แล้วฮะ หาแนวไปกินส้มครับ น้ำลายแตกพี่น้องยั่วๆครับยั่วๆหากินยากพี่น้อง หากินยากหากินยาก มัน มาครับมากินของส้มกันครับ ถ่ายพอแล้วครับส้มแห้ง มานี่ครับพ่อ เยอะๆเลยหาเรื่อง ผม สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัว วันนี้มีของเปรี้ยวมายั่วยวนน้ำลายแตกพี่น้องอีกแล้วครับ เอามายั่วต่อมน้ำลายพี่น้องอีกแล้วครับ บักข้อพี่น้องมีไผฮู้จักบ่ครับบักข้อนี่ บักข้อครับบักข้อพี่น้อง ไฟซักไปเอามา ยังบ่ทันสุกปานใดครับ ที่กินกับแบบนี้ครับ กระเปียกมันออกก่อนครับ กินอย่าไปกินนั่นตะนวลมันครับมันส้ม ที่กินมันต้องกินแบบนี้ครับพี่น้อง พริกป่นครับพริกป่นแจ่วพริกเกลือ กินมันต้องกินแบบนี้ครับ จึงถือวิธีเนี่ย กัดเปียกน้ำครับมันต้องผสมแห้ง
นี่ซักไปขึ้นออกยุบไปแล้วได้หรอ
ส้ม เลือดในมันไปน้ำครับ จัง ถ้ากินแตะนวลมันส้ม เดี๋ยวน้อง ขออนุญาตเอาใส่ถ้วยก่อนครับ พริกป่นก็มีพริกเกลือ กับพริกเกลือก็แซ่บกินอันนี้เป็น น้ำปลาหวานจักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยรอติดตามพี่น้อง ครับ พอแกะนวลมันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่น้ำปลาหวาน ครับ สม น้ำลายแตกพี่น้องมันยั่วๆครับยั่วๆหากินยากพี่น้อง หากินยากหากินยาก ยังบ่เสร็จครับ ถ้าบ่อยากให้มันเปรี้ยวหลายบ่อยากแล่นของน้ำหลายต้องนี่ครับ เอาเปลือกมันใส่ลงไปน้ำครับมันสิฝาดตัดเปรี้ยวพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับการกินบักข้อที่ถูกต้องครับ แกะเปลือกมันลงไปจังซี่ครับ เปลือกมัน <coughs> แดดร้อนตอนมื้อนี้มาดำให้ดำหน้ามันก็ต้องเจอของเปรี้ยวแบบนี้แหละครับพี่น้อง หากินยากหากินยากแล้วช่วงนี้ ใกล้สิดับแนวแล้วครับ แต่ก่อนอยู่หน้าหลายหลายตัวนี้ไงตายมันตายมันล่มมันตายครับ คอเสียบต้นบักคอหวานก็มีนะครับบ่สมแห้ง ยามมันสุกมันสิหวาน เปียกมันลงก่อนพี่น้องแบบนี้ครับ <coughs> มันจะตัดความเปรี้ยวไป เพราะว่าเปลือกมันมีรสชาติฝาดครับ ช่วยบ่ให้สมแห้ง โอ้ยมีหดหมดหมดที่ไม่กินน้ำติ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่แหละ ยำมะขอยำมะขอ กินเบิดถ้วยนี่ก็ห่วย น้องเอ้ย เข้าห้องน้ำบ่ทันพุ่นน่ะ มาครับมากินของส้มกันครับ มาครับพี่น้องมากินส้มนำกันครับ ส้มคอยั่วๆส้มคอยั่วๆครับ ปีบ่ได้กินโดนแล้วบ่รู้จักปีแล้วครับ10กว่าปี10กว่าปีแล้วบ่ได้กิน ลองดู ปาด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  จะคำนี้แล้วพี่น้อง อื่นนะครับ อย่าไปกินตัวนวลมัน มันส้ม บางคนกินแตะนวลมันครับ กินบ่เป็นมันเลยส้มเลยบ่แซ่บ ถ้ากินกับพริกเกลือก็ต้อง กัดเปลือกมันใส่น้ำครับ ส้มได้ใจอีหลีพี่น้อง มาครับมา ซิม คอมกันครับ น้ำลายแตก นี่ตั้งแฝดตั้งบ่แฝดนะครับนี่ อันนี้ธรรมดาครับ อันนี้ธรรมดา ธรรมดาแบบนี้ครับ อันนี้แฝดครับ ในนี้จะมีสองในครับ มาอยู่หน้าพี่น้องนี่แหละครับ ต้องของสีมันยังตาซื่น แก้วินแดด ยำผักเข้ามาเสร็จเหงือพร้อม คุณยายกำลังทำกับข้าว แจ่วเผ็ดโพด แจ่วเผ็ดโพดพี่น้อง มีเหงื่อหลังงานนี่ หลายคนอาจจะรู้จักหลายคนอาจจะบ่รู้จักกับ มักคอหรือว่ามักคอมักคอภาษาไทยบ่รู้ว่าหยังครับ ภาษาอีสานเอิ้นบักคอครับ เปรี้ยว
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
เอิ้นหยังคุณยายภาษาไทย
ภาษาไทยก็สิเอิ้นมะขอ
แม่นอยู่บ่
จักแหล้ว
มักคอเพิ่นน่ะ
เว้าเดาซื่อเนาะ
หือ
บ่ทันได้ มันบ่มีอยู่ในอันประเภทผลไม้เนาะ แต่ว่ามันก็น่าสิมีอยู่เดะล่ะชื่อกกอมันชื่อว่าอิหยัง
มีอยู่ล่ะ
กกค้อก็คือนากลาง
อันบ้านกกค้อตัวนั้น นี่ไปบ้านกกอกบ่ ไปบ่บ้านกกอก
ไปเฮ็ดหยัง
ไปหาลุงตัว
มักอยู่ติลุง เพิ่นพามักก็มักนำเพิ่นติ โอ้ยฟังเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวไปจั่งซั้นล่ะลุงก็ได้ บ่ได้อคติกับผู้ใดดอก
กกค้ออยู่หน้ากลาง กกอกเด้ กอกอยู่ข้างเถียงแล้วกกอก
กกอกอยู่ มุกดาหาร
ข้างเถียงนี่ก็มีกกอก
กกอก กกอกอยู่ข้างเถียงก็บ่อึด
มาครับพี่น้อง เผ็ดแจ่วเผ็ดโพด ตายได้แท้ละมันเนี่ย เขาปลาท่านมาเนาะ จับไปแล้วเนาะไม่ได้กินโดน อื่นเลยครับเดี๋ยวมันสิออกตอนเช้ามันสิออกเองของมันครับเม็ดมัน เผ็ดแล้วพี่น้องเผ็ดแล้ว แล้วจะให้เบิ่งมันเม็ดทั้งในมันครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ส้ม ขออนุญาตด้วยครับ อยากให้เบิ่งเม็ดมัน
ข้าวเจียวเป็นปรุงแช่น้ำเอาละ
เม็ดมันก็สิประมาณนี้ครับ
หอดย่ำจะกินแล้ว
อ๋อโดนเนาะ
เม็ดมันสิเป็นแบบนี้ครับ
มันสิต้มหมักงูอยู่กินแต่ค่ำนี้สุดอยาก
เม็ดบักคอครับนี่
แต่ว่าข้าวว่าต้มน้ำสุก
นี่
ข้าวไว้นี่แหละ
ข้างในมัน เฮ็ดเอามาใส่หูก็เลยครับ เฮ็ดเป็นตุ่มหูมาใส่หูก็เลย เดี๋ยวลองเฮ็ดพี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตด้วยครับ จบ เหงื่อก็มาแล้วเผ็ด พอแกะมาแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ ใส่หูเลยครับ ทั้งกินทั้งเล่น ในตุ่มหูพร้อมพี่น้อง แน่นอนมา ในตุ่มหูพร้อมครับ มาพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวครับ พอเดียวรู้เรื่อง เผ็ด ทั้งสม แตกเนื้อสัตว์ เผ็ดพี่น้องเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งสม มาครับมาครับมาครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว สุดท้ายแล้วพี่น้องพอแล้วครับสมแห้ง ประมาณนี้ครับคอ4 เม็ดเลยเดียว สม ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ